โอ้มีดิ้นนะครับมีดิ้นอู้อู้ดูครับดู อู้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  อู้ดิ้นลอบแตกลอบแตน ลอบหนักเลยนะครับ โอ้โหมีอีกแล้วครับ นี่อ่ะโอ้ย ดูครับปลาช่อน ขนาดที่ได้มายังขนาดนี้แล้ว ก็ถือว่าสุดยอดนะครับดู มีแต่ปลาไซส์ใหญ่นี่ตัวนี้ตัวเป็นโลเลยนะครับ ส่วนตัวนี้พี่ชาย แต่ยังเอาไปทำปลาเค็มได้ยังไม่เหม็น แล้วก็นี่ครับปลาตะเพียนสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาออกมากู้ลอบกันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ว่าผมย้ายไปตั้งแต่คลิปที่แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าคลิปนี้ที่ว่าผมย้ายไปใหม่จะหมานหรือเปล่า คือย้ายที่ตั้งแต่ดักมา สามสี่ เดือนไม่เคยย้ายเลยนะครับเพิ่งจะย้ายมาคลิปที่แล้ว ก็เดี๋ยวยังไงก็ตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันนะครับว่า วันนี้จะมีอะไรหรือเปล่าฝนตกมา สี่ห้าวันติดนะครับ น้ำก็เริ่มขยับขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง มาครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีอะไรหรือเปล่า น้ำท่วมจนมิดเลยนะครับ เอ้ย ตกน้ำท่วมรอบเลย มีปลาอะไรเปล่า โอ้มีครับมี เฮ้ย โอ้โหมีครับปลาดุกตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัวแล้วก็ปลากระสงนะครับ ยอดเลย นี่ครับ แจ๋วอีกแล้วนะครับนี่ เดี๋ยว ลูกแรกนะครับปลาดุกหนึ่งตัวแล้วก็ลูกปลาเล็กๆก็ งดงามอีกแล้วนะครับ <laughs> ไปครับ มาครับมาดูหลังที่สอง รอบชุดนี้นะครับเป็นรอบที่ย้ายมาใหม่ทั้งหมดเลย มาดูกันครับว่ามีอะไรหรือเปล่า จมน้ำมิดเลย มีอะไรให้เราบ้างไหม โอ้มีดิ้นนะครับมีดิ้นอู้อู้ดูครับดู อู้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  อู้ดิ้นลอบแตกลอบแตน ลอบหักเลยนะครับ ดู โอ้ย นี่อะครับ โอ้ยปลานิล ดูครับดู ไม้หักเลย ตื่นเต้นมากไปหน่อยครับ <laughs> โอ้ย นี่ครับ มีปลานิลทั้งหมดอยู่ สี่ห้าตัวนะครับดูครับไส้ใหญ่ๆสวยๆงามๆเลยนะครับ โอ้ สุดยอดเลย โอ้โห ลูกเดียวคุ้มเลยนะครับดู <laughs> ตัวใหญ่ๆล้วนๆ มาครับเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กัน ดูว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่านี่ มาดูเลยครับ นี่รุ่นใหม่ต้องลองมาดูกันนะครับ โอ้มีครับมีนี่โอ้โหมีอีกแล้วครับ นี่อ่ะโอ้ย <laughs> ดูครับปลาช่อนหนึ่งตัวกับปลากระสงหนึ่งตัวนะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับ ดีนะครับน้ำ ท่วมรอบขนาดนี้ปลาช่อนยังไม่ตายถือว่าโชคดี ส่วนมากนะครับถ้าเป็นน้ำใหม่ปลาช่อนจะไม่ค่อยตายนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าน้ำใหม่มีออกซิเจนมากหรือเปล่า นี่ครับ หมานี่แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย <laughs> สุดยอดแล้ว มาครับเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะครับ จะหมานหรือเปล่านู่น จมน้ำอยู่นู่นเลยนะครับ <laughs> ลงไปดูเลยดีกว่า มาดูกันครับ มีอะไรไหม ก็วันนี้นะครับกูไปย้ายไป โอ้ โอ้ สุดยอดเลยนะครับปลาช่อนตาย เสียหรือยังก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาออกดูกันเลยดีกว่าครับ บอกแล้วน้ำท่วม ยอดครับ นี่ น้ำท่วมตายเลย ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังไม่มีกลิ่น โอเคครับไปเดี๋ยวเราไป โอ้ครับ <laughs> ผมว่าแล้วครับว่าทำไมถึงไม่มีอะไรมาเข้ารอบผมเลย สองหลังแล้วนะครับเมื่อกี้หลังที่ผ่านมานั่นก็โดน เดี๋ยวมาดูหลังนี้กันนะครับโอ้โห มองจากข้างบนยังเห็นนะครับดู รูเบลอเลย <laughs> นี่ฮะ โอ้ย รูยังใหญ่ พี่เหียนะครับพี่เหียก็จัดให้ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปหลังต่อไปเลย จมน้ำมิดทุกลูกเลย มาครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าลูกนี้จะเป็นยังไง มิดทุกลูกนะครับโอ้ย เหมือนมีดดิ้น ผมลูกเป็นปลาอะไร อ้าวไหนอ่ะ โอ้ โอเคครับแล้วผมก็กูลอบมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่า ที่รอบที่เข้าจริงๆมีอยู่แค่สามลูก สี่ลูกนะครับ แล้วอีกสองลูกก็ถูก ตัวไอเหียกัดขาด ถ้าไม่ขาดผมคิดว่าน่าจะมีว้าวแน่นอนครับ ก็ขนาด นี่ครับ ขนาดที่ได้มายังขนาดนี้แล้ว ก็ถือว่าสุดยอดนะครับดู มีแต่ปลาไส้ใหญ่นี่ตัวนี้ตัวเป็นโลเลยนะครับ ช่อนตัวนี้ที่ตาย แต่ยังเอาไปทำปลาเค็มได้ยังไม่เหม็นแล้วก็นี่ครับปลาตะเพียน เข้ารอบนะครับ ดู ไซส์ใหญ่ๆแล้วก็ปลานิลนะครับนี่ แล้วก็นี่เลยครับปลาดุก นี่ สุดยอดอีกแล้วนะครับจะถือว่าเป็นการทำมาหากินที่ว่าหมานอีกหนึ่งวัน นี่ครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม หมานๆอีกแล้ว ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ครับไซส์ใหญ่ๆตัวงามๆเลยนะครับ ไปครับ